สวัสดีครับแฟนๆ Onitsuka Tiger ทุกคนนะครับ วันนี้ o Shop and Asics นะครับจะนำเสนอ ทุกท่าน มาอยู่ในภวังค์ของ Onitsuka Tiger และเราจะนำเสนอ รุ่น Aaron นะครับผม ตัว Aaron ของร้านเราจะมี 2 สีคือสีเทา ลายคาดข้างสีขาวและตัวสีดำลายคาดข้างสีเทานั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นรองเท้ากึ่งแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับ ใส่เล่นก็ได้ ใส่ลำลองใส่เที่ยว ใส่ก็ได้หมดเลยนะครับผม จุดเด่นของมันนะครับผมจะมี รูที่ตัวลายคาดข้างนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็จะมี ขอบพื้นนะครับ มีเส้นสี ลายเดียวกัน กับตัวลายคาดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผ้า ที่แบบใส่แล้วสบายมากนะครับผม ไม่กัดนิ้วตีนนะครับ พื้นก็จะเป็นสีเดียวกัน กับตัวขอบ พื้นนะครับ โลโก้ Onitsuka Tiger นะครับผม สวยงามน่าดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักเล็กน้อยนะครับผม แต่ค่อนข้างจะเบากว่ายี่ห้ออื่นๆที่มีลักษณะพื้นเดียวกัน นี่ ครับ ทำได้สบายเลยนะครับผม ตัวนี้ แต่รับรองนะครับว่าเจ้าตัวนี้ใส่แล้วสบายจริงๆครับ และที่สำคัญในเมืองไทยมักจะไม่ค่อยพบเจอรุ่นนี้วางขายในช็อปนะครับ Onitsuka Tiger Aaron